แล้วกูขอเงินก็พอได้ใช้ บ่ทันใช้ บ่ทันได้ให้อีกงเลยเดือน ขอว่าจะฟ้าวให้ให้กลางเดือนพู้นแหละว่าซั้น ต้นเดือนผมให้แล้วกลางเดือนมันสิวอย
<laughs> เงินเออรายได้น้อยก็ได้ตัวละยาย
นะ
รายได้น้อยอันนั้นนี่บัตรบัตรคนจน
โอ้ยก็เฮ็ดจั่งใดเด้เขา
ได้แปดร้อยพุ่นเด้
บ่ บ่มีชื่อของเขาดอก
ติโอ้ยายบ่ได้บ่
บ่ได้จักเที่ย
อุ้ย
ว่าคนจนคนมีเหรอ
ยายบ่ไปเฮ็ดติ
บ่ เขาก็บ่ให้เด้ บ่รู้ว่าหมู่ไปเข้าแถวเอา ไปซื้อ แนวเขาก็ว่ามีนาสิบไร่มีนาเท่านั้นเท่านี้เขาบ่
โอ้เป็นคนมีที่แท้ให้แต่คนจนบ่ให้ เพราะว่ามีนอสสามเขาก็บ่ให้
อืมอันน้อยก็บ่ได้
โอ้
ด้วยบักสาดลูกเขยเพิ่น
โอ้
เอาสาดคือได้ซั้น
สาดบ่มีนาเด้เขาบ่ทันได้แจกเขามีแต่อีหลัก เขาบอกว่ามันฮอดไสเนาะคือบ่รับโทรศัพท์ ไปอยู่บ้านบ่มันสิค้างไว้ ว่าสิไปอยู่เขาถึงสางเขายังมันก็สิไปอยู่บ้าน เออฮอดไสล่ะ โอ้เออ มากับไผล่ะกับบักกับบักน้อยอยู่บ่ <laughs> โอ้
อะไรนะลูกยอเหรอ
<laughs>
ลูกยอ
โอ้ เออ
เอามาทำอะไรกิน
เออเอาเว้ากับไอ้แหวงดู
มันขึ้นเองเนี่ย
อิหยังล่ะ
อืมอืม ถามมึงคุณต้องว่าให้บักน้อยเอาเงินนำกูบักน้อยเขามาอีกอะ